ก็อ,อขอบคุณในขวดนี้ก็ไปเอาลแล้วก็ถามทําไมไปไปดูก็ได้ไปหาทิ้ให้ผมตอบเในรพคอยในสมัยประทุนถ้าผมจําไม่ผิดก็ประมาณวันที่สี่สิบเป็นเมษายนตอบแล้วเรื่องนี้เขาก็าตอบเข้าใจนะแล้วเรื่องต้องพูดเรื่องนี้อื่นเราบอกแล้ว่าเราใส่เงื่อนไขนี้เข้าไปนะครับทีนี้ไอ้สองพันหนึ่งเขาก็บอกทําไมที่สองพันหนึ่งยังไปต่ำเไดก้ก็มันไม่เหมือนกันสองพันหนึ่งยังไม่ทําอะไรเลย,เลย เมื่อเราจะไม่ทำอะไรเลยแล้วมีข้อมูลและทางท่านนายกมุตรีในฐานะประธานปปจอนุมัติให้ตั้งกรรมการสอบเราก็เลยตั้งกรรมการสอบเขาจิงอยู่ตรงน,นี้มันก็เลยมีเหตุว่าถ้าอย่างนั้นให้สอบเสร็จก่อนใออน2 0ั1หทือยุคแรกก็แค่นี้ครับมผมพูดขนาดท่านไม่ได้อยู่กับผมมาตลอดเนี่ยผมพูดแค่นี้ท่านเข้าใจไหมล่ะเข้าใจแล้วก็ถามแล้วถามอีกอาิบา,ายแล้วธิาบา,ายอีกผมไู่อในแบบที่ผมพูดไน่แถ้าเขาตั้งใจจะ จะ,จะมองในทางลบอธิบายไปก็เป็นอย่างงี้ถึงได้บอกจะยุ่งเลยตบมือข้างเดีอยวอย่างห้ดังน,นะ <Okay. S 1> ข้อทีจริงในคุณเองครับไม่มีเลยนะผมบอกเลยว่าการทํางานมันไม่นจะทําทได้อย่างใจผมมันมีเงื่อนไขหลายอย่างแล้วทุกอย่างในฐานะทางรัฐบาลถึงแม้ผมจะเปนน็นนักกฎหมายผมรู้แล้วกฎหมายเป็นยังไงแต่ในฐานะการทํา,ทาง,ทงานในตรวผมผมก็ต้องถามความเป็นจริยกรร ผมจะทําทุกอย่างตามที่ผมคิดไม่ได้ผมก็ต้องเราผมบอกไงว่าในการบริหารประเทศเนี่ยมันมีคนที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานแล้ว็ต้องถามความเห็นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะกฎหมายก็ต้องถามกุกสิ่งอย่าได้วนบอกสองพันหนึ่งร้อยเมษกวัดกิจการเขามีความเห็นตรงกันเขาต้ตรงกันหมายควาว่าอะไรครับทางเลขาธิการกิจการและ ผู้แทนสำนักงานกิจการที่อยู่ในคณะกรรมการก่อนเห็นตรงกันว่าสามารถชะลอการเซ็นสัญญา2อ0 0ันถึงอเมกรวัตต์ได้โดยเป็นมติส่วนในห้า0ันสอที่พูดอยู่เนี่ยเขามีความเห็นว่าชะลอไม่ได้เพราะเงื่อนไขปัจจัยที่ผมอธิบายต่างกันต่างกันนะครับเมื่อต่างกันก็ไม่สามารถจะบอกว่ามันเหมือนกันได้ และในสัวของ5,000ันกว่ากว่าเนี่ยก็คือเจ็นสัญญาไปแล้วแปลงถึงตัวสัญญาเหลืออยู่ตรงนี้คุณจะไปอธิบายว่าไอ้ตรงนู้นเต็นตรงนีง้นไม่เต็น้วยเห็นอะไรเขาก็เลยบอกว่าให้ใช้วิธีอย่างที่ผมบอกใส่ไปในเครื่องถ่ว่าถ้ามีปัญหาบอกเลิกสัญญาได้และหลังจากนี้ก็อาจจะต้องมีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบประเด็นต่างๆ ว่าจริงหรือไม่แค่ไหนที่รัฐบาลเห็นเองก็ดีหรือที่ฝ่ายค้านอำเภอหรือก็ดีมันตรวจสอบแล้วถ้าพบก็จะไปเข้าเงื่อนไขที่บอกตัวที่ไม่จําเป็นต้องไปเปลี่ยนไปตลอดอันนี้ก็คือความเห็นของกิจจุธีการทั้งต,ตัวของทางด้านง,งานและผูแ้แทนที่อยู่ในสภาเพื่อเขามีความเห็นอย่างนี้เราทําไปเดินหน้าไปในขณะที่นั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นด้วยมันจะทําได้ยังไงครับ มันไม่ใช่บางประเทศที่ผู้นำนึกจะขึ้นรัฐสีก็ขึ้นได้หมด <c oughs> มันมันไม่ใช่ <c oughs> มันต้องฟังหลายคนถึงแม้ท่านจะเป็นท่านนายกจะเป็นานายกท่านก็ต้องฟังอืง่นผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมก็ต้องฟังอืง่นแล้วก็มาชั่นงน้ำหนักฟังเราด้วยเหตุด้วยผลถ้าเหตุผลเราสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องถอยถ้าเหตุผลเราสู้ได้เราก็เดินหน้าต่อ ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นที่ตั้งมันต้อง,งปรันด้วยเปลี่ยนด้วยผลการบริหารประเทศอย่าว่าบริหารประเทศเลยบริหา,ารกิจการก็ต้องเป็นแบบนี้ถ้าไม่ฟังกันมันก็บริหารไม่ได้ก็จริงๆแล้วข้อบวชก็มี่านเ้ตุอะครม่ได้มีเรื่องอะไรซึ่งผมก็ไม่เข้าใจพูดแล้วเข้าใจกันไปแล้วจบไปแล้วเอามาพูดอีกเลยเขาไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเขาไม่มีเรื่องพูดของเขาเองเขาก็ต้องเราเรื่องเรากลับมา่าใช <c oughs> <ๆ>่เพราะเรื่องว ก็ผมนึกบอกเลยครับว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเดินหน้าเอาเวลาของเราไปทําอะไรที่เกิดประโยชน์ดีกว่าใช่นั้นก่ไม่ใช่คนนู้นมาทําให้เราวอกแวกหมดแทนที่เราจะเดินหน้าทํางานในสิ่งที่เราจะทำเราต้องมานั่งสียเวลาแล้วซงแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็คิดว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่เราไม่ฟังแต่เราเป็นวิธีแก้ของเรามีคำต้องๆเขาแตางออนไลน์นะครับ ถามมุ้นว่าค่าไฟอพาร์ตเมนต์นี่สามารถทําอะไรยังไได้บ้างนะครับที่มันแสงกันนี้ไม่ทางกันคือเรื่องอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับผมพูดต่อทอพมาหลายรอบคือผมบอกว่าการที่เอาไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปขายต่อสำหรับลูกเนี่ย ว่าเป็นเรื่องต่างชาตนะเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตพราเป็นการรมเนี่ยขนาดกรกพรเป็นเป็นเป็นหลวงยังต้องมาขออนุญาตแล้วเนี่ยเอาไปฟ้าเอาไปขายต่ออย่าว่าแต่อาพาไปพวกขอพาด้วยเพราะว่าผมก็ได้รับรองเรียนมา,าแล้วไปขายานตตั้นกำหนดราคาเองได้ยังไง ทางคณะรรมการกคอพที่ผมเคยคุยด้วยเมื่อปีที่แล้วก็รับไปพินานแล้วก็มาบอกว่าเรื่องนี้ตอนนี้อูลไปให้คณะรรมการของผู้บริโภคผมถึงบอกว่าจะดูแล้วเรื่องท่าไฟเป็นหัวใจผมก็ประหลาดนะขนาดคอพอทั้งองค์กรเลยมีกฎหมายรองรับ อยู่แล้วการบอกว่าไม่ได้ภายใต้การจำกับของทางทางเป็นคนกำหนดค่าไฟต้องมาขออนุญาตะแต่ละาพาันเน้ขอพากันอไม่มีหน้าไม่ไมู่กับผมขพอผู้บริโภคเห็นไหมันอะไรเพราะนั้นปัญหาเนี่ยผมพยายามแก้แล้วแต่วันนี้ผมมาได้ามของรทางขอผู้บริโภคแต่ผมาาาตารางจะต้องแก้กฎหมายไม่ได้ ันผมบอกว่านี่เป็นการค้าเอาไฟฟ้าไปขายบางบางแห่งเนี่ยได้รับการร้องเรียนตรวจสอบ7-8บาทอย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันทำได้ยไงผมเสียด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่อำนาจลำดีผมบอกเลยผมก็เคยเห็นกระดูกเนี่ยที่ลำดีท่านไม่มีอำนาจเลยเขาจะนำต้นด่วนผสมน้ำมันเพื่อเพลิงก็เป็นอำนาจอธิบดีรัษฐ์ลำรีนิดเดี เขาจะขึ้นราคาน้ำมันก็ไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีขึ้นเรื่อ